สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sun Bbtta Channel မင်္ဂလာပါ Sun Bbtta Channel မှာမိရကျူဆိုပါတယ်คู่นี้ต้องผสมพร้อมมากๆแล้วเนี่ยนี่สีทองตัวเอาตัวเมียไปผสมละคิดว่าจะผสมคู่นี้แต่ตัวผู้ไม่พร้อมแต่ตัวเมียพร้อมมาดูข้อข้อล่าสุดล่าสุดล่าสุดดีดีดีข้อล่าสุดอายุห้าวันอันนี้ตัวพ่อมันตัวพ่อเนี่ยซื้อกับน้องใน Facebook มาสั่งมาคู่หนึ่งแต่น้องนั้นส่งมาคู่หนึ่งของน้องนั้นนะไม่รู้เป็นไงคู่หนึ่งอ่ะเป็นตัวคู่ตัวผู้หรือคู่ตัวผู้กับตัวเมียมาส่งมาเป็นตัวผู้สองตัวเลยไม่รู้ว่ามันเล่นเป็นคู่ดีหรือว่ามันเล่นเป็นสองหนูดูดิเราก็ไม่รู้เนาะมือใหม่เนาะเราก็เลยเอาลงผสมกันมากลับกันดูดิหามใช้นั้นแต่ก็ขับหมดเลยแต่พัฒนาอุปสมงาบ่เนาะมาละแต่ส่งมาละแต่ไงนี่ก็นักกองพูดลาไปได้แต่ส่งแล้วมาขอโอ้เดี๋ยวเราเห็นงาทีลิงาทีด้วยนักกองไอ้ละพูดลาไปได้มาตุตุตาเลยดิงาเยตาเลยดิวะเนาะงาเยตาเลยดิมาพักเข็นဒီကောင်ကဖခင်ဒီကသားတွေအများကြီးပဲအကောင်နှစ်ရာ နှစ်ရာ့ငါးဆယ်လောက်ရှိတယ်ငါငါသားလေးတွေပေါ့နော်ဒီမှာငါးရက်ငါးသားလေးတွေအကောင်နှစ်ရာ့ငါးဆယ်လောက်ရှိတယ်ဒါကတော့ငါးရက်သားလေးဒါကသူ့သူ့ဖခင်ပေါ့နော်သူ့ဖေသူတို့ဖေဒီငါးတွေကပလကလို့ခေါ်တယ်နော်ပလကကဟိုဖခင်ကကလေးကိုကြည့်တယ်မိခင်ကကလေးမကြည့်ဘူးမိခင်ကဥပြီးတဲ့နဲ့ယူထုတ်ရတယ်မယူထုတ်လို့တင်သူ့ရဲ့ဥကိုပြန်စားတယ်မိခင်ကအဲ့ဒါကိုမိခင်ကဥဥပြီးတဲ့နဲ့ချက်ချင်းထုတ်ထုတ်ရတယ်အဲ့ဒါသူ့ဖခင်ကိုဒီတိုင်းထားထားခဲ့ရတယ်ထားခဲ့ရတယ်အနည်းဆုံးဆယ့်ငါးရက်ပေါ့နော်သူများပြောတာတော့အနည်းဆုံးဆယ့်ငါးရက်ထားခဲ့ရတယ်သူ့သားလေးတွေကိုကြည့်ဖို့အဲ့မှာသူ့သားလေးတွေကဟိုရေကူးတာတလားရေကူးတယ်မဆန်မှန်တယ်လို့အဲ့မှာဒီဒီဘောလုံးလေးတွေကိုသူပြန်လာထားပေးတယ်အဲ့ဒါသူ့သားလေးဆန်မှမှအဲ့ဒါသူ့ဖေသူ့ဖခင်ကိုထုတ်ထုတ်ထုတ်ရတာဆယ့်ငါးရက်လောက်ထားလာရတာอืมဒါသူ့ဖခင်လာတယ်နော်သူ့ဖခင်ကတအားလာတယ်ဒါပေမဲ့အခုထုတ်ပြတော့မရသေးဘူး အပြာရောင် ฝั่งนี้ อันนี้ตั้งแต่พอข้อที่สองอันนี้อายุหนึ่งเดือน อายุหนึ่งเดือนมาเป็นหูช้าง ช้างช้างลาเวนเดอร์ นะ มีสีลาเวนเดอร์นิดๆ อายุหนึ่งเดือน ตัวนี้ มาเยอะมาก เพราะว่ากะละมังช้างมันเล็กไปหน่อย กะละมังเล็ก มันแน่น จำเป็นต้องเอาตัวโตๆนะออก ถ้าไม่งั้นก็มันอยู่ที่กะละมังนะ ตัวนิดเดียว ตัวเล็กๆอ่ะมันก็เลยไม่โตสักทีมันก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวโตๆออกไม่งั้นก็มันจะกัดตัวเล็ก เอาออกนี่ครึ่งหนึ่งมันจะเหลือ อีกครึ่งหนึ่งตัวใหญ่แต่ไม่ได้เอา อันนี้ อายุหนึ่งเดือนหูช้าง หูช้างลาเวนเดอร์ ตัวนี้พ่อตายละ เพราะว่า กะละมังฉันเลี้ยงใน จัดใจตอนคือลืมปิด น้ำท่วมกะละมัง พ่อก็เลยกระโดดออก ตอนเช้าลงมาตาย <laughs> ไม่เหลือตายพ่อตายเหลือแต่ลูก อันนี้สองเดือน สองเดือนอันนี้ เหมือนกันเลย เอาตัวใหญ่ออก ตัวน้อยยังเหลือ อันนี้ข้อนี้ก็ หูช้างเหมือนกัน ช้างลาเวนเดอร์เหมือนกัน ดานนลาตาเลเด ขยันยอง ชินยะ ဘာဖြစ်လို့ရှင်ရွက်ခေါ်ရတယ်ဆိုတော့ဒီငါးလေးဒီငါးသားလေးတွေကဒီမျိုးသားကတော့နားရွက်ကရှင်ရွက်လိုမျိုးနားရွက်ကြီးလွဲတလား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 အင်းအင်းမမနားရွက်ကြီးလေးတဲ့ဒါကနလသားလေးတဲ့နားရွက်သိပ်မတွေ့ရသေးဘူးနော်ဒါရှင်ရွက်လို့ခေါ်တယ်ခရမ်းရောင်ခရမ်းရောင်ကလာဝင်ဒလာဝင်ဒရောင်နော်ပန်းလာဝင်ဒတယ်လားသိဘူးလားအေးပန်းလာဝင်ဒပေါ့ဒါနားရွက်ကြီးနားရွက်လည်းကြီးတယ်အာသူတို့မီးလည်းကြီးတယ်မီးလာပါလေငါငါမီးဟုတ်အေးမီးလည်းကြီးတယ်လေအေးနားရွက်လည်းကြီးမီးလည်းကြီးဒီဒီနဲ့ဒီနစုကဒီဒီခုကမီးမီးကြီးစားအဲ့ဒီကောင်ကမီးအသေးလားဒါမဲ့မီးလုံးတယ်ဒီကောင်လာတယ်နော်လာတယ်မီးလုံးတယ်နားရွက်သေးဒါကနားရွက်ကြီးရှင်နားရွက်လို့ခေါ်တယ်နလာသားလေးอายุสองเดือน สียังไม่แตกเนาะ น่าจะประมาณสามเดือนนะสีจะออก สองเดือนมันตัวน้อยนะ โอ้ตัวนี้สวย หูชั้นลาเวนเดอร์ สองครอเลย ตัวนี้มีเปียม 对吧นี่แม่ ตัวแม่ตัวแม่ ตัวแม่แต่ตัวผู้ไม่มีละตัวผู้ตายละ ภาคีไม่ရှိတော့ဘူးအမေပဲရှိတယ်မမခင်အဲဒါလိုမျိုးလိုမျိုးနေရချီချီလေးမျိုး อันนี้ จิน แต่มันมีลูกแล้วมันไม่มันรอดไม่กี่ตัวเอง ตัวนี้ ไม่มีไข่ละ เออดูดูดูตัวนี้นะไข่อยู่นี่ ไข่กับตัวผู้อยู่นี้ ตัวนี้ เห็นไหมไข่มันอยู่ใต้ใบไม้นะนั่นนะตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้มันเป็นสี สีอะไรรู้ เป็นสีส้ม นี่มาดู นี่ลายแดงจัน ลายแดงบุ้งมากอันนี้หมดละต้องเททิ้งนะ นางเขียว พ่อลายแดงเองนะ ไม่พอไม่รู้ทำไง ที่นี่หาซื้อยาก นี่อายุสองเดือน เห็นไหมเนี่ย มืดเนาะ นี่ ไอ้พวกที่อายุสองเดือนมาเหลือน้องๆอ่ะน้องๆมันตัวน้อยมากเลย อายุสองเดือนแล้วตัวน้อยนิดเดียวเอง ไม่รู้จะว่าไงละ นางก็จะไม่เปลี่ยนฉันเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้เปลี่ยนอะไร มาล้อมปีซะหน่อย อันนี้อายุหนึ่งเดือน นี่ไงที่เอาออกตัว ตัวใหญ่เมื่อกี้ อันนี้มันเหลือตัวใหญ่ๆเหลือ ตัวน้อยๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม นะนะนะ นะ ตัวน้อยๆอ่ะ แล้วตลาดตาลีดิ ตลาดโจเนาะ มีแล้วรู้มันเหลือเยอะเลยนะเนี่ย มีแล้วรู้อยู่เท่าไร อีกว่า นี่ ด้วยล่ะ เห็นกันไหม ยี่สิบวัน มันลดน้อยนะ นิดเดียวตัวนี้คลอนี่มีนิดเดียว ฮะ แต่ละเย็นเสียตาเลยดิอันนี้เน่ไปชีเด ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนร้อนร้อนร้อน นี่ต้องเจาะรูโฟงอย่างนี้นะ เราจะได้ปิดสนิทได้ ไม่งั้นก็ฝนท่วมน้ำท่วม นี่ปิดละ อันนี้เตรียม ติดต่างกันด้วยนะ นี่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวฝนแหละ ทำเพิ่งเสร็จสดๆร้อนเลย ยังไม่มีอะไรเลย มันเขียว มันเขียวไม่ดีตัวนี้ อันนี้ประมาณ สี่วันละ นี่ ไรใดไม่เลือแล้วเนี่ย อันนี้บุ๋งมาเนี่ย ไรใดไรใด นี่มีเดี๋ยวตัดเข้าไป อันนี้น้าเขียว พอน้าเขียวเองเลี้ยงปลาเองดีไหม เขียวดีไหม เขียวมาก นี่ให้ดูในขวดเนี่ย เขาเรียกว่าเขียวไหม งาซา มุยได้จี งาซาเลย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ติดตามกันด้วยนะ